สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการออกแบบ 3 มิตินะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาออกแบบ nut bolt นะครับ ตามในรูปนี้เลยนะครับ มาดูว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง และมีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ ในการสร้างโบลต์ nut ตัวนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มต้นการออกแบบ ผมมีโจทย์ไว้ให้คิดกันเล่นๆ 2 ข้อนะครับ ข้อ 1 โบลต์หกเหลี่ยมตัวนี้เราจะใช้เครื่องมืออะไร และวิธีการใดในการลบเหลี่ยมลบมุมของโบลต์นะครับ และข้อ 2 เราจะใช้เครื่องมืออะไรและวิธีการใดในการทำเกลียวของตัวโบลต์ ทิ้งไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะเริ่ม เลยแล้วกันครับ ขั้นแรกเราก็จะมาทำหัวโบลต์ก่อนนะครับ ใช้ shortcut ตัว C นะครับใส่เข้า ซึ่ง ผมจะปรับเป็นหกเหลี่ยมนะครับ กด C แล้วก็ใส่เลข 6 Enter มันก็จะปรับเป็นหกเหลี่ยมให้นะครับ ตัวรัศมีผมจะใช้อยู่ที่2เซนติเมตรนะครับ นี่เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ4เซนติเมตรแล้วผมจะใช้ push pull นะครับ shortcut คือตัว P นะครับ 1.2เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มันไม่มีเส้นของมุมตรงนี้ ผมก็จะให้มันแสดงเส้น โดยวิธีการกด ตัวยางลบนะครับ eraser ตัว E นะครับ shortcut แล้วก็ กดตัว alternate เพื่อให้มันแสดงเส้นประตัวนี้ แต่เส้นด้านหลังไม่เห็นผมก็จะใช้วิธีการสแกนใช้ X-ray นะครับ ในการกด shortcut ตัว Shift X นะครับ แล้วผมก็จะใช้ เมาส์ลากผ่านเพื่อให้มันแสดงเส้นนะครับ โอเค ได้เส้นแล้ว ต่อมาก็ทำการ make group ผมจะใช้ shortcut make group นะครับ alternate F คำถามข้อแรกเมื่อกี้ว่า เราจะลบเหลี่ยมลบมุมอย่างไรนะครับ ก็มาดูกัน คำใบ้ก็คือผมจะทำเป็นทรงกลวยนะครับ ในการที่จะลบ เอาทรงกลวยมาครอบนะครับ วิธีการก็คือ ผมจะปรับจากหกเหลี่ยมเป็น 36 นะครับ เป็นตรงนี้ครับ 36 ผมก็จะสร้างขึ้นมาที่ 1.2 แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่ 2.5 ตรงกลางสามารถลบทิ้งได้ ผมใช้ push pull ดึงขึ้นที่1เซนติเมตรนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ make group แล้วก็เส้นข้างใน ตรงนี้ จะทำการดึงขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ เปิดฝาด้านหน้าให้ดูแล้วกันนะครับผมจะซ่อนไอ้นี้ไว้ก่อน เพื่อจะได้เห็นว่ามันเป็นทรงกลวยยังไงนะครับ คลิกเส้นข้างในเส้นล่างนะครับ แล้วก็ใช้ กด move นะครับ shortcut คือตัว M แล้วก็ ดึงขึ้นมา 6 มิลลิเมตรนะครับ โอเค มันก็จะเป็นรูปทรงกลวยนะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่ซ่อนไว้อยู่ผมก็จะเอามันกลับมา โอเค เอาฝั่งนี้ออกไปก่อน นี่ครับทรงกลวยนะครับ แล้วก็จะใช้ move ดึงลงมานะครับ ให้เท่ากับ ตัวมุมที่เราต้องการจะลบมันออกไปนะครับ จุด35คือส่วนที่โผล่เข้ามาอยู่ในช่องกลวยตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่จะถูกตัดออกนะครับ ซึ่งตัวเครื่องมือที่ใช้ ก็คือจะเป็นตัว subtract โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวที่ซ่อนออกไป กลับมาก่อน โอเค นี่นะครับ แล้วก็ใช้ subtract นะครับ ตัวนี้นะครับ ในการตัด ตัวเลขที่ 1 ก็คือ ชิ้นส่วนชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนชิ้นที่2ครับ หน้าที่ของตัว subtract ตัวนี้นะครับ การใช้งานมันก็คือ ชิ้นส่วนชิ้นแรกที่คลิกมันก็จะเป็นตัว ที่ตัดส่วนที่มีการทับซ้อนกันนะครับ แล้วมันเองมันก็จะ หายไปด้วยเลยในครั้งเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ มุมที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ของหัวโบนง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ flip ก็คือกลับบนกลับล่างนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก flip ในแกนสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ผมจะทำตัว วงกลมเพื่อเป็น ตัวของโบนนะครับ ตัวที่เป็นเกลียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะต้องยกเลิก กรุ๊ปก็คือตัว export ตัวนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ยกเลิกเนี่ย การเข้าไป edit เนี่ยจะทำให้จุดแกนตัวนี้ มันเลื่อนไปอยู่จุดอื่น ซึ่งทำให้การหาจุดศูนย์กลางตรงนี้มันทำได้ยากนะครับ ผมก็จะทำการยกเลิก make group ก่อนนะครับ export ก่อน แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาที่ 1.2 เซนนะครับรัศมี เสร็จแล้วก็ทำการ make group กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็สร้างมาอีกเส้นหนึ่ง เท่ากันเลย แล้วก็ใช้ push pull shortcut คือตัว P นะครับ ขึ้นมา 1 มิลลิเมตรนะครับ ขึ้นมา 1 มิลลิเมตร แล้วผมต้องการที่จะ ทำเส้นทะแยงตรงนี้ ซึ่งมันไม่แสดงเส้น ผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับ กด Eraser shortcut คือตัว E แล้วก็กด Alternate ให้มีเส้นประขึ้นมา ผมก็จะเอาเมาส์พาดผ่าน ให้มันแสดงเส้นนะครับ แล้วก็กด shortcut ตัว L นะครับ ตัวดินสอนั่นแหละนะครับลายโอเค ได้เส้นแล้ว ส่วนตัวอื่นก็ลบทิ้งได้ กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกเส้นที่ต้องการเก็บไว้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ลบทิ้ง โอเค ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ Copy เจ้าเส้นนี้นะครับ วนรอบตัวนี้ จำนวน 36 เส้นนะครับ โดยวิธีการก็คือจะใช้ตัว rotate นะครับ rotate ตัวนี้ shortcut ของ rotate ก็คือกดตัว Q ไปคลิกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกปลายด้านล่างของเส้นทะแยงเส้นนี้นะครับ คลิกแล้วก็ จะต้อง กด Ctrl หนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นเครื่องหมายบวก เป็นการทำสำเนานะครับ แล้วก็มาคลิกตรงไอ้จุดที่ตรงกับตรงปลายเส้นแรกนะครับ ก็คือตรงเส้นนี้คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดดอกจัน 35 Enter มันก็จะทำการ Copy ซ้ำเป็นวงกลมจำนวน 35 เส้นนะครับ จริงๆแล้วก็คือ 36 นะครับ รวมอันแรกด้วย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ คลุมแล้วก็ move ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไป จำนวนชั้นก็คือ 35 ชั้นนะครับ กด shortcut คือตัว M นะครับ แล้วก็กด Ctrl ครั้ง 1 ครั้ง move ขึ้นไปให้ปลายมันสัมผัสกัน คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ดอกจัน 35 Enter โอเค ผมก็จะได้เส้น 36 เส้นที่เป็นเกลียวเส้นละ 1 รอบนะครับ ซึ่งเกลียวตัวนี้ผมจะใช้จริงๆ แค่ 2 เส้นนะครับ ผมก็จะเลือกเส้นที่สัมผัสกับแกนสีแดงนะครับ ก็เป็น triple click แล้วก็ make group อันนี้คือเส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่ 2 ก็ triple click make group โอเค ผมก็จะได้มา 2 เส้น ส่วนที่เหลือก็ลบทิ้ง โอเค หลังจากนั้นผมก็ จะกำหนดตัวเกลียวตัวนี้นะครับ อยู่ที่ความสูง 3 มิลลิเมตร ผมก็จะไปสร้างตัว กำหนดเกลียวขึ้นมา สร้างกำหนดสูงที่ 3 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ไปเลือกเส้น 2 เส้นนี้ กด S scale ตัว scale ตัวนี้ shortcut คือตัว S นะครับ แล้วก็ไปกด Center ตรงด้าน top นะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนลงมาให้สัมผัสกับตัวขอบความสูง 3 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ความสูงของเส้นตัวนี้ 3 มิลลิเมตร วันนี้เสร็จแล้วก็สามารถลบทิ้งได้ ไม่ ที่3 0.3 เซนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ ผมจะทำการ Copy ชุดนี้นะครับ ไปไว้อีกหนึ่งชุดไปไว้ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ทำ nut นะครับ ก็คือ nut ตัวเมียที่เจาะรูข้างในนะครับ โอเคทำ Copy เสร็จแล้วก็ มาเริ่มตัวนี้กันต่อ ตัวเกลียวตัวนี้ ตัว nut ก่อน nut เนี่ยผมต้องการความยาวตัวมันเนี่ยที่6เซนติเมตรนะครับ6เซนติเมตรก็คือ หรือประมาณ 60มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเกลียวตัวนี้มีความสูงอยู่ที่3มิลลิเมตรก็ 60 หาร 3 ก็จะเหลือ 20 นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่แล้ว 1 ชุด ผมก็ทำการ Copy ขึ้นไปอีก 19 ชุดนะครับ ก็ทำการยกเลิกก่อนนะครับ Export ก่อน ทั้ง 2 ชุดนะครับ Export โอเค แล้วก็ทำการคลุม กดฟังก์ชันเครื่องมือครับ Move shortcut ตัว M นะครับ แล้วก็กด Ctrl ให้มีเครื่องหมายบวกตรงเมาส์นะครับ ดึงขึ้นไปให้ปลายมันสัมผัสกัน คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ดอกจัน 19 Enter มันก็จะ Copy ขึ้นไปให้ 19 รอบนะครับ ความสูงมันก็จะเท่ากับ6เซนติเมตรพอดี พอเสร็จตรงนี้ผมก็ทำการ make group นะครับทีละเส้นนะครับ make group ทีละเส้น อันนี้ก็จะมี 2 เส้น เมื่อทำการ make group เสร็จแล้วหัวโบ๊ทตัวนี้ก็ทำการยืด ตัวมันขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์เลข 6 enter หน่วยผมใช้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ มันก็จะเท่ากันพอดีนะครับ6เซนติเมตร ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญ ซึ่งอยู่ในคำถามข้อที่ 2 นะครับ ในโจทย์ที่ทิ้งไว้ให้ คือตัวเกลียวตัวนี้ จะทำยังไงให้เป็นเกลียวนะครับ หลายคนอาจจะรอดูอยู่ว่ามันจะทำยังไงนะครับ คำตอบก็คือแบบนี้ครับ อันแรกก็คือยกเลิก make group ตัวนี้ก่อน โอเค ยกเลิกแล้วก็เส้น 2 เส้นตัวนี้ก็ทำการยกเลิกเช่นกัน แต่เส้นที่ 2 หลังจากทำการยกเลิกแล้ว อย่าเพิ่งคลิกที่อื่นนะครับ ถ้าสมมติว่าไปคลิกที่อื่น ก็ให้ทำการ undo นะครับ Ctrl Z กลับไป แล้วก็ยกเลิกกลุ่มใหม่ ยกเลิก Export ตัวนี้ใหม่นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกด S scale นะครับ S scale แล้วก็กด Ctrl หนึ่งครั้ง Ctrl นะครับ ตัวนี้เราจะทำการดันเข้าไปข้างในเส้นที่เลือกไว้นะครับ ดันเข้าไปข้างในมันก็จะกลายเป็นเกลียวนะครับ นี่ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมกำหนดไว้ที่สามารถพิมพ์ที่คีย์บอร์ดได้นะครับ 0.8 0.8 enter โอเค ผมก็จะได้เกลียวของโบลต์ที่สมดุลกันนะครับ ทั้งสองด้าน ตัวโบลต์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ make group ผมใช้คำสั่ง shortcut นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาทำโบลต์ทำ nut กันตัวเมียนะครับ ก็ขั้นแรกก็คือเจาะก่อน เจาะรูให้ทะลุ 1.2 เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเนื่องจากตัวโบลต์ไอ้ตัว nut ตัวเนี้ย มันจะต้องมีลบเหลี่ยมลบมุมทั้งสองข้างนะครับ ผมก็จะทำการตัดลงไปครึ่งหนึ่ง จุด6แล้วก็จะทำการ Copy ขึ้นมา 1 ชุด อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำการ flip ในแกนสีน้ำเงิน มันก็จะกลับด้านกัน ตอนนี้มี 2 ชิ้น ผมก็จะทำการรวมกันโดยใช้ Outer Shell ตัวนี้นะครับ หน้าที่ของตัว Outer Shell ก็คือจะรวม part รวมชิ้นส่วนมากกว่า 2 ชิ้นขึ้นไป ให้กลายเป็นชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มันเป็นชิ้นเดียว พร้อมกับตัดหัวไอ้ตัดมุม2ด้านนะครับ ทีนี้ความสูงของตัว nut ตัวนี้เนี่ย มันเท่ากับ 1.2 เซนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ความสูงของเจ้าเกลียวตัวนี้ก็คือ 0.3 ฉะนั้นเรายังขาดอยู่ที่ 9 มิลลิเมตรนะครับ ผมก็ทำการยกเลิก Make Group ก่อน ตัวนี้นะครับ Export แล้วก็ทำการคลุมเลือก Move นะครับ shortcut ตัว M กด Ctrl หนึ่งครั้งให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็เส้นไปสัมผัสกัน คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เครื่องหมายดอกจันเลข 3 Enter โอเค มันก็จะทำการ Copy ขึ้นไปให้อีก 3 ชั้น ลองวัดดูนะครับ 1.2 พอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ make group ทีละเส้นนะครับ make group แล้วก็เลือกทั้งสองเส้น ผมจะใช้เครื่องมือ move ลงมาที่ 1.2 enter เกลียวก็เข้าไปอยู่ในนัทแล้วนะครับ ซึ่งจะได้เกลียวที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ export ตัวนี้ก่อน ก็คือยกเลิก make group นะครับ แล้วก็เส้นก็เหมือนกัน เส้นก็ยกเลิก ส่วนเส้นที่ 2 ยกเลิก แล้วก็กด S scale แล้วก็กด Ctrl 1 ครั้งให้มี center อยู่นะครับ แต่ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นเส้นข้างใน เราก็สามารถที่จะกด X-ray ตัวนี้นะครับ X-ray เลือก X-ray แล้วก็ กดตรงด้าน ตรงด้านใดด้านหนึ่งนะครับ คลิกแล้วก็ดันเข้าไปข้างใน รูปทรงเบี้ยวไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะใช้พิมพ์ที่คีย์บอร์ด พิมพ์จุด8 คอมมาจุด8 enter ก็คือเกลียวของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ เมื่อกี้ตัวผู้ใช้จุด8อันนี้ก็ใช้หน่วยเดียวกัน ให้ค่าเท่ากันไม่งั้นเกลียวมันจะไม่เท่ากัน โอเค แล้วก็ยกเลิก X-ray ผมก็จะได้เกลียวของตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อย โอเค แล้วก็ทำการ make group โอเค เลื่อนลงมาสัก 5 เซนติเมตร เลื่อนลงมา ทีนี้ก็มาลองเช็คเกลียวดูว่าทับซ้อนกันพอดีไหมจากการเอ็กซเรย์ เกลียวไม่ทับกัน มันเยื้องกันนิดนึง ผมก็จะทำการขยับนิดนึง ในแกนสีน้ำเงิน ขยับมาที่จุด05โอเค ตอนนี้เกลียวทับซ้อนกันเรียบร้อย สมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำการ ยกเลิกเอ็กซเรย์ ก็เหมือนในแบบแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังขาดไปอีกอย่างหนึ่ง ยังขาดแหวนนะครับ ไม่ใช่แหวนแต่งงานนะครับ แหวนน็อตนะครับ เราจะทำการซ่อนมันไว้ก่อน หายไว้ แล้วก็ จะทำแหวนขึ้นมาหนึ่งวง จุด 1.2 แล้วก็ 2.5 เสือตรงกลางลบทิ้ง แล้วก็ใช้ push pull ขึ้นมา 2 มิลลิเมตร ทำการ make group แล้วก็ ตัว โบนเมื่อกี้ที่ซ่อนไว้ก็เอามันกลับมา เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว nut bolt บวกแหวน เอาขึ้นไปสัก 0.5 โอเค ก็ เหลือใส่สีนะครับ เดี๋ยวเอาพื้นมารองสักหน่อย นี่ Make group เดี๋ยวจะทำการใส่สีหัวโบนจมอยู่ไปอยู่ข้างใน เอามันขึ้นมาก่อน ทำการ make group ก่อน ขึ้นมาที่ 1.2 เซนติเมตรโผล่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็shortcut ของตัวถังสีก็คือตัว B นะครับ ตัวถังสีครับ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็นวัสดุเป็นโลหะเป็นสนิมนะครับ อันนี้เป็นสีสนิม อันนี้มันค่อนข้างจะหยาบไปหน่อย ผมก็จะไปที่ edit ปรับค่าเอาแค่ประมาณ 4 เซนก็พอนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นน็อตนัดขึ้นสนิมโบนครับ โบนนัดขึ้นสนิมมา1ชุด แล้วก็พื้นตัวนี้ก็ปรับซะหน่อย เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อันนี้ก็ปรับละเอียดอีกนิดนึง หน่วยสัก 10 ก็พอ โอเค แล้วก็เส้นแกนสามารถเอามันออกไปได้นะครับ เส้นแกนเขียวแดงน้ำเงินตัวนี้ครับ กด Ctrl Shift แล้วก็ตัว X นะครับ ก็ให้มันหายไปได้ ซ่อนไว้ก่อน หรือมันก็คืออยู่ตัวนี้นะครับ ไปที่ View แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ นี่มันกลับมาแล้ว หรือว่าผมสร้างตัว shortcut ไว้ก็คือ Ctrl Shift X ตัวนี้นะครับ ให้มันออกไป แล้วก็ใส่เงาซะหน่อย นี่ มีเงาละ เงาแล้วก็ปรับแต่งได้นะครับ ตอนนี้ว่าเป็นเดือนอะไรสมมติว่าตอนนี้เดือนตุลา October แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของในแต่ละวันนะครับ AM PM ใส่เป็นช่วงประมาณเวลานี้แล้วกัน โอเคก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อกี้ได้คำตอบกันไหมครับที่ทิ้งโจทย์เอาไว้นะครับ ในคลิปนี้ถ้าผมอธิบายไม่ชัดเจน หรือมีจุดไหนที่ไม่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อแชร์ประสบการณ์ที่ถูกต้องได้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผมและท่านที่สนใจทั้งหลายได้นะครับ ด้วยความยินดี ส่วนท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ถ้าผมรู้ก็จะตอบให้หายสงสัย และถ้าผู้รู้ท่านใดจะกรุณาตอบคำถามก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจในด้านนี้เป็นอย่างมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจและชื่นชอบในการออกแบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านจะได้เทคนิคหรือวิธีการดีๆ ซึ่งจะนำไปต่อยอดและปรับใช้กับงานของตนเองได้นะครับ ขอให้สนุกกับการสรรสร้างงานและถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานที่สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการบันทึกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ